แฟนลูกยางชี้ตัวการทำวอลเลย์บอลชายไทยพลิกพ่ายบาเรนในศึกชิงแชมป์เอเชีย 2023 โดยควันหลงของการแข่งขันวอลเลย์บอลชายชิงชนะเลิศแห่งเอเชีย ครั้งที่ 22 ประจำปี 2023 รอบจัดอันดับ 7-10 ณ ฮ.1 สนามกีฬาที่เมืองอูเมีย ประเทศอิหร่านทีมชาติไทย พลิกพ่ายบาเรนไป 2-3 เซต 25-17 25-20 23-25 21-25 และ 10-15 โดยในการแข่งขันครั้งนี้อนุช พรหมจันทร์ซึ่งทำคะแนนได้สูงสุด 25 คะแนนในนัดที่ไทย เจออิรัก และรางวัลตบยอดเยี่ยมในรายการ AVC Challenge Cup พร้อมด้วยนภาเดช พินิจดี อนุรักษ์พันรำ ธนทัศน์ทวีรัตน์ ประเสริฐปิ่นแก้ว เซตเตอร์ บุญยฤทธิ์พงษ์ธรและลิเบโร ธนัทพัฒน์เจริญสุข โดยใน 2 เซตแรกไทยโชว์ฟอร์มอย่างยอดเยี่ยม จาก รุก นภาเดช อนุชและอนุรักษ์ และบล็อกเหนียวหนึบของประเสริฐไล่ทุบบาเรน เอาชนะไปก่อนทั้ง 2 เซต แต่เซต 3 บาเรน ไล่มาตีเสมอเป็น 19-19 และขึ้นนำไปในช่วงปลายเซต 23-21 ไทยไม่กดดัน ตามมาตีเสมอได้สำเร็จ 23-23 แต่ท้ายที่สุดเป็นบาเรนที่เล่นได้ดีกว่า เก็บชัยชนะในเซตนี้ไปได้ 25-23 เซตที่ 4 เกมสูสีไทยเป็นฝ่ายขึ้นนำอยู่หลายครั้งแต่บาเรนก็เล่นดี ไล่มาตีเสมอได้ตลอด หลังจากเสมอกัน 18-18 และเอาชนะไปได้ 25-21 เสมอกัน 2-2 เซต ต่อมาเซตตัดสินบาเรนเล่นเกมรับทำได้อย่างยอดเยี่ยมและเปิดเกมบุกขึ้นนำไปก่อน 4-1 ก่อนขยับไป 8-5 11-7 ไทยขอเวลานอกเพื่อเบรกเกมเสิร์ฟของบาเรน แต่บาเรนบุกต่อเนื่อง ขึ้นแทน 14-9 และเอาชนะไทยไปได้ในที่สุด 15-10 สรุปบาเรนล้างตาไทย พลิกกลับมาชนะ 3-2 เซต ส่งผลให้ทีมวอลเลย์บอลชายไทย ไปเล่นรอบชิงอันดับ 9 กับอินโดนีเซีย โดยล่าสุดเหล่าแฟนๆลูกยางต่างได้ออกมาแสดงความคิดเห็นเป็นเสียงเดียวกัน ว่าใบเหลืองที่โค้ชปาร์คกีวอน หัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทย ได้รับในช่วงเซตที่ 3 เป็นตัวเปลี่ยนเกม เพราะก่อนจะโดนใบเหลืองไทยนำห่าง 2-0 เซต แถมในเซตที่ 3 ก็นำอยู่ 5 แต้ม แต่หลังจากที่โดนใบเหลือง โมเมนตัมเปลี่ยนไปเข้าทางบาเรนทันที จนสุดท้ายเป็นบาเรนที่ปาดหน้าไทยเข้าไปชิงที่ 7 กับปากีสถานได้สำเร็จ โดยนอกจากนี้แฟนๆ ยังบอกอีกว่า ส่วนหนึ่งพอแฟนอิหร่านเข้ามาเยอะขึ้น ทั้งโห่ทำท่าข่มขู่กวนประสาทนักกีฬาไทย สมาธิเลยเริ่มหลุด ลูกง่ายเป็นยากไปหมด บาเรน เลยยิ่งเล่นยิ่งได้ใจ สำหรับประเด็นดังกล่าวทำให้มีผู้คนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก คอมเมนต์แรกบอกว่า เบรกเกมตอนโค้ชโดนแจกใบเหลืองมีผลมาก โมเมนตัมเสียแบบไม่กลับมา คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าใบเหลืองนั้นเป็นเหตุทำพิษเลย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าใบเหลืองเปลี่ยนเกมของแท้ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า หลังจากที่โดนใบเหลืองทุกอย่างก็วูบไปเลยจนถึงตอนนี้มันคืออะไรเนี่ย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าที่ต้องไปฝึกคือสมาธิล้วนๆ สติหายแล้วหายเลยนำนำอยู่หลุดเฉยงงมาก ใบเหลืองทำพิษ เกือบ 3-0 แล้วคิดดูสิ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าโค้ชปาร์คโดนใบเหลืองช็อต feel กันหมดทั้งทีมเลย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ไม่รู้เสียงอะไรในสนามอื้ออึงไปหมด ขนาดเราอยู่หน้าจอยังรู้สึกรำคาญเลย ประเทศนี้ไม่ควรได้จัดแข่งอีกต่อไป 2 เซตแรกไทย ยังไม่มีกองเชียร์ ไทยเรามีสมาธิดีมาก คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ไม่รู้บาเรนเอาแรงมาจากไหนเซต1ถึง2ดูเหมือนหมดแรง แต่เราก็เล่นกันเต็มที่ ฝึกใจให้นิ่งมากขึ้นสู้ๆนะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ยอมรับเขาเหนียวเราแผ่วหมด กลับมาฝึกเสิร์ฟกันใหม่ครับ เสียหายหลายลูกการเคลื่อนไหวช้า ลงกระตุ้นไม่ขึ้นแสดงว่าหมดจริง สู้ๆต่อไปกำลังใจอย่าหมด คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เล่นดีแล้วครับ แต่สมาธิมันหลุดตั้งแต่ปลายเซต3ต้องกลับมาพัฒนากันต่อ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า หลังโดนใบเหลืองช็อต feel ไปทั้งโค้ชทั้งนักกีฬาเลย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า แพ้ก็เอามาเป็นประสบการณ์ฝึกฝนกันใหม่ เสิร์ฟลูกให้แน่นอน รับลูกให้แน่นอนเรายังมีโอกาสนะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า น่าจะมีอะไรสักอย่างถึงโหหนักขนาดนี้เป็นประสบการณ์ไม่ควรจัดที่เมืองนี้อีก คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า น้องๆเก่งแล้วค่ะ แต่ต้องนิ่งและคุมสติให้ได้อย่าหวั่นไหวง่ายๆ เมื่อเกมตกเป็นรองต้องเพิ่มความแกร่งทางด้านจิตใจให้มากๆค่ะ สู้ต่อไปและเชียร์ตลอดไป หากทุกท่านคิดเห็นอย่างไร สามารถแสดงความคิดเห็นได้ใต้คลิปนี้เลยนะคะ เงียนหน้าแหกยับช็อก โดนเขี่ยตกกระป๋องโดนลูกยางไทย เสียบแทนแซง Vietnam ขึ้นอันดับหนึ่งของอาเซียน ล่าสุดอันดับโลกขยับขึ้นหลังเอาชนะอิรัก ลูกยางชิงแชมป์เอเชีย 2023 แซง Vietnam กับอินโดนีเซีย ควันหลงของการแข่งขันวอลเลย์บอลชาย ชิงชนะเลิศแห่งเอเชีย ครั้งที่ 22 ประจำปี 2023 รอบจัดอันดับ 7-12 ณ ฮ.1 สนามกีฬา ที่เมืองอูเมีย ประเทศอิหร่าน ทีมชาติไทยพลิกชนะทีมชาติอิรักไป 3-1 เซต 22-25 25-18 25-20 และ 25-18 ทำให้วอลเลย์บอลชายทีมชาติไทย เก็บเพิ่ม 56.31 มี 58.55 คะแนน ขยับขึ้น 2 ขั้น อยู่ที่อันดับ 56 ของโลก เป็นอันดับหนึ่งในอาเซียน Vietnam ตกไป อยู่ที่อันดับ 57 ของโลก มี 57.90 คะแนน ขณะที่อินโดนีเซีย 58 ของโลก มี 56.45 คะแนน โดยทีมชาติไทยจะเข้าไปพบกับทีมชาติบาเรนทีมอันดับที่ 71 ของโลก รอบจัดอันดับ 7-10 โดยก่อนหน้านี้วอลเลย์บอลชายทีมชาติไทยพลาดเหรียญรางวัลในกีฬาซีเกม เป็นสมัยที่ 2 ติดต่อกัน หลังจากซีเกมปี 2021 ที่ Vietnam และแพ้กัมพูชา 2-3 เซตในปีที่แล้วในรอบชิงเหรียญทองแดง ขณะที่ล่าสุดทีมชาติไทยภายใต้การนำของโค้ชปาร์คกีวอน กุนซือชาวเกาหลีใต้ เป็นฝ่ายทำได้ดีกว่าสามารถเอาชนะล้างแค้น Vietnam ไปแบบขาดลอย 3-1 เซต ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ ในศึก AVC Challenge Cup 2023 โดยสำหรับประเด็นดังกล่าวทำให้มีผู้คนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก คอมเมนต์แรกบอกว่า ทีมไทยเล่นดีมีความพยายามส่วนสูงก็ไม่เสียเปรียบคู่แข่งเท่าไหร่ โค้ชก็เก่ง ทีมงานก็ดีต่อไป ก็จะมีทีมวอลเลย์บอลชายในดวงใจของคนไทยอีกทีมแล้วสู้ๆ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ยินดีด้วยค่ะน้องๆเก่งและฝีมือพัฒนาขึ้นมาก ส่วนหนึ่งก็น่าจะมาจากทีมโค้ชด้วย และขอให้ติดท็อปต้นๆของเอเชียในอนาคตอันใกล้นี้นะคะ ส่วนคนที่แสดงกิริยาเชิงเหยียดหยามว่าแค่ระดับอาเซียนมาบอกให้รู้ว่าคนพวกนี้ไม่ใช่แฟนตัวจริง แค่พวกนิสัยเสีย คอยบั่นทอนจิตใจนักกีฬาไม่ควรให้ค่าค่ะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าปกติจะเลิกดูวอลเลย์บอลชายมานานแล้วนะ แต่ครั้งนี้เล่นดีมาก ตั้งแต่ได้โค้ชใหม่ ติดตามทุกนัดเลย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า สรุปไทยขยับไปอยู่อันดับที่ 56 ของโลก Vietnam 57 อินโด 58 คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าสะใจจริงๆ Vietnam ตกกระป๋องไปเลย อยู่อันดับต่ำกว่าไทยแล้ว คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ทุกคนเล่นดีมากสุดยอดไปเลย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ป่านนี้ Vietnam คงไม่อิจฉาแล้วเนี่ย อกจะแตกละมังเนี่ย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ปีนี้ชายไทยเราดีขึ้นมากๆ แข่งญี่ปุ่นได้ขนาดนั้นไม่ธรรมดาเลยนะจ๊ะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เก่งค่ะทีมนี้เป็นทีมชายในใจเราเลย สู้ได้สุดมาก รับลูกเก่งมากๆขอชื่นชม คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า วันนี้โค้ชยิ้มหน่อยนึงหน้าตากลายเป็นคนใจดีขึ้นมาทันที แต่ที่สุดยอดคือล่ามค่ะ แปลคำต่อคำ ขยันขันแข็งมาก สุดยอดไปเลย นักกีฬาทุกคนสุดยอด ชื่นชมชื่นชม คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เชียร์ต่อไปขอให้ชนะบาเรนนะคะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า คอมเมนต์บอกว่ารอแป๊บนะกำลังซื้อตัวนักกีฬาอยู่ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าให้มันรู้ซะบ้างว่าใครเป็นใคร คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า และชายไทยก็แซง Vietnam ไปเรียบร้อย อินโดก็ขึ้นมาเรียบร้อย แต่ก็ต้องขยับหนีต่อไป ไทยสู้ๆ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าไทยมาแรงจริงๆ ถ้าพัฒนาการทำเกมรุกหลากหลายกว่านี้น่าจะมีลุ้นมากขึ้น ดูอย่างญี่ปุ่นเป็นตัวอย่างยังไงก็ต้องชนะเขมรให้ได้ก่อน คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า รอบหน้าซีเกมครั้งหน้ามันแน่นอนจากที่ไทยด้วย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าดีมากเลยทีมชาติไทยไม่ทราบว่าอินโดนีเซียเขาแข่งกับใคร แฟนคลับเขาคุยว่าจะขอชิงกับญี่ปุ่นเมื่อ 4 วันที่แล้ว คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ตอนนี้ไทยเราเหลือเป็นแชมป์ซีเกมด้วยนะ เพราะรอบก่อนมันว่าเราไว้เยอะเกิน หากทุกท่านคิดเห็นอย่างไรสามารถแสดงความคิดเห็นในใต้คลิปนี้เลยนะคะ